ผมอาจารย์เป็ดเหลือวรวุฒิพุทโธนะครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการขับขี่บิ๊กไบค์บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ครับผมวันนี้นะครับเราได้มาอยู่ในงานแข่งขันนะครับสนามสองนะครับงาน โอ อาร์ บี ไอ ซี นะครับเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับแล้วก็ทาง Yamaha Rider Club เนี่ยได้ส่งรุ่น Support Race นะครับเป็นรายการ อาร์ ซิก Cup นะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับเกี่ยวกับนักแข่งมืออาชีพแล้วก็การแข่งขันอย่างมืออาชีพครับผม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็เต็มที่ครับ
ไม่ได้จับรถมา เก้า เดือนเลยครับ มาขี่ก็ค่อนข้างพอใจครับในเวลานี้
I think if I can get to number one very quickly, I can win, but I have to get to front. I don't think I can fighting so much. I crashed yesterday. My hand is hurting, but I don't know. I will have fun. ไม่เป็นไร Chang is so much fun. I love this track.
มันขอให้ได้โลกนี้ขอให้ได้ปลอดภัยแล้วก็จอแข่งขันไม่ไม่คิดจะได้รางวัลอะไร
คือตั้งใจที่จะมาแข่งในกิจกรรม อาร์ หก ครับแล้วก็จะพยายามลงให้เต็มที่ที่สุด
เก้าจุดสามครับ เป็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าเป็นสามก็อ้าวอ้าวยัดในแล้วโค้งสุดท้ายเอาแล้วครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับอันดับเปลี่ยนตองโค้งสุดท้าย
ตื่นเต้นนะครับ สนุกมากเลยครับ
เป็นเลยครับนี่ผู้ชนะครับ